สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ ใครไปมาเช็กด่วน 50 เขต เจอคนติดโควิด 494 ราย ใครไปมาเช็กด่วน 50 เขต วันที่ 13 พฤศจิกายน 64 กรุงเทพมหานคร โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เปิดเผยจำนวนผู้ติดโควิดรายเขตที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 13 พฤศจิกายน 2564 รวม 50 เขต มีผู้ติดโควิด 494 ราย อยู่ระหว่างติดตาม ขณะติด 10 ราย 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดสูงสุด ปทุมวัน 30 ราย สายไหม 28 ราย มีนบุรี 24 ราย บึงกุ่ม 17 ราย พญาไท 17 ราย จอมทอง 16 ราย บางซื่อ 16 ราย คันนายาว 15 ราย บางพลัด 14 ราย บางแค 15 ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ